สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยสวนดุสิต มีขนาดกว้าง สิบสอง เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร ระดับความลึกน้ำตื้น หนึ่งจุดสอง เมตร น้ำลึก สาม เมตร เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีบริการสอนว่ายน้ำแบบกลุ่มและแบบเดี่ยว โดยการสอนว่ายน้ำแบบกลุ่ม จะสอนแบบระบบฐานสี โดยสอนฝึกการหายใจ การลอยตัวในน้ำ หมุนแขนฟรีสไตล์ นอนเตะเท้าท่ากรรเชียง การใช้เท้าในท่ากบ การกลับตัว และการใช้แขนท่าผีเสื้อ ทั้งนี้ยังมีการสอนช่วยเหลือคนตกน้ำอีกด้วย ข้อปฏิบัติในการใช้สระว่ายน้ำ การแต่งกายเป็นชุดตามมาตรฐานสากล ชุดสุภาพสตรีต้องไม่โป๊จนเกินไป ชุดสุภาพบุรุษควรมีเชือกผูกที่เอว สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษที่ผมยาว ต้องสวมหมวกว่ายน้ำทุกครั้งที่ลงสระว่ายน้ำ การใช้ห้องน้ำและห้องอาบน้ำ สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีบริการห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ แยกผู้ชาย ผู้หญิง ไว้บริการลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิ ล็อกเกอร์ โฟม และห่วงยางเป็นต้น ในมาตรการด้านความปลอดภัย นั่งการ์ด มีครูสอนว่ายน้ำนั่งประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา โดยครูสอนว่ายน้ำผ่านการอบรม lifeguard และการอบรมฐานสีตามมาตรฐานของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตทุกคน มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการสระว่ายน้ำทุกคน มีการวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่เข้ามาใช้บริการ ต้องได้รับวัคซีนตามที่รัฐบาลกำหนดอย่างน้อยสองเข็ม ครูสอนว่ายน้ำและพนักงานทุกคน มีการตรวจ เอ ที เค สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับผู้สนใจติดต่อสอบถามได้ที่สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยสวนดุสิต หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ห้า สี่ สาม ศูนย์ ถึง เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สอง สี่ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ สระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยสวนดุสิต